สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกันทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ TNT 40,000 เอ้ยไม่ใช่ 14,000 กล่องครับแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยกับนี้คนนี้เอ้ยนายมาทำอะไรแถวนี้นะนายจะไปไหนหรอรีบไปนะแถวนี้มันอันตรายนะ จริงๆนะแถวนี้มันอันตรายนายรู้ตัวว่ามันอันตรายมากเลยนะ เฮ้ยมันอันตรายจริงๆเพราะฉะนั้นไปเถอะ ไปเถอะ ไม่ต้องมาหาอะไรเลยไปได้แล้ว อันตรายนะระวังด้วยแหละเพราะฉะนั้นไปนะ เอาละครับคุณผู้ชมเรามาดูกันดีกว่าว่า 14,000 ลูกจะเป็นเช่นไรครับ เอาไม่โดนเอาโดนแล้วฮะเอาฝั่งนี้ก็โดนเหมือนกันโอ้โหมาแล้วฮะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยติดติดติดโอ้ยนั่นไงเรากำลังอยู่บนนี้หวังว่าเพื่อนเราจะปลอดภัยนะเมื่อกี้ โอเคครับเขาไปแล้วดีเขาไปไหนอะ <laughs> เขายังอยู่นั่นน่ะนายออกมาแล้วเอ้ยไม่ เขานอนไปแล้ว ไม่นะ โอ้โหมันอะไร เฮ้ย อุ้ยมันน่ากลัวมากครับ น่ากลัวมากนะ เห็นไหมโชคดีที่เราหลบได้นะโอ้โห เฮ้ย มันต้องมาอีกดี โอ้โหชาร์จพลังอยู่ฮะ <laughs> โอ้โหรอบนี้น่าจะ ข้ามไปนู่นเลยมั้งเนี่ย ใช่ไหม ยังปะทุอย่างต่อเนื่องครับ เฮ้ย เนี่ย โอ้ยไม่ <laughs> โอ้โห ยังมีค้างอยู่ตรงนั้น ซึ่งมันยังไม่หมดนะฮะนั่นไง อุ้ยค้างคาวไม่ค้างคาวก็โดนด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูค้างคาวนี่ค้างคาวนายไม่รอดแล้วเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ <laughs> เฮ้ย โอ้โห เราสามารถกำจัดค้างคาวได้ ไม่แน่ไอ้น้ำแมนจะเป็น <laughs> เอ้ยเริ่มกว้างใหญ่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้โอ้โห ว้าวซอมบี้ <laughs> ผมเห็นซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ <laughs> แดง ไม่นะ ไม่ น้ำกำลังจะเข้ามาตอนนี้ โอ้โห โอ้โหโดนแล้วน้ำ โอ้โหมีเลเวลตรงนี้ด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้ย อุ้ย อุ้ยตรงนี้มันกว้างขึ้นมันเนี่ยเอ้ย โอ้โห น้ำลอยมาถึงฝั่งนี้ได้นะครับ คุณโยมดูตรงนี้สิโอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าตรงนี้อาณาเขต มันกว้างขึ้นนะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับอย่าลืมติดตามรับชมกันต่อนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคือต่อ TNT 450 กล่องครับ